สวัสดีค่ะ วันนี้ออยลี่จะมาแนะนำการฝึกรอบขานะคะ หรือการฝึก Cardence ทำยังไงให้รอบขาสีม่วงนะคะ หลาย คน inbox มาถามออยเยอะมากเลย รอบขาสีม่วงทำยังไงคะพี่ออย แล้วก็รอบขาที่สูงสูงนะคะ เวลาซอยเท้าเนี่ยจะทำยังไงนะคะ แล้วก็ทำยังไงให้ heart rate ต่ำนะคะ วันนี้ออยมีเคล็ดลับมาบอก เดี๋ยวตามไปดูกันเลย ข้อแรกนะคะ ก็เรามาฝึกการยกขานะคะ ต่ำๆนะคะ แล้วก็ในการซอยเท้าต่ำๆนะคะ จะเห็นได้ว่าเราเนี่ยจะลงปลายเท้านะคะ เราไม่ทำแบบนี้นะคะ เราไม่ลงส้นเท้านะคะ เพราะว่าการลงส้นเท้าเนี่ยมันจะทำให้เจ็บหัวเข่านะคะ อันดับแรกเราต้องพยายามซอยขาให้ต่ำๆอยู่กับที่นิดนึงนะคะ แล้วก็แกว่งแขนให้มันเป็นธรรมชาติ แกว่งแขนให้มันเป็นธรรมชาติอย่างนี้ถึงนะ อันนี้ข้อหนึ่ง ลองดูนะคะ ไปเรื่อยๆ step ที่2นะคะ วันนี้เรามาโฟกัสที่แขนนะคะ แขนเราเนี่ยจะต้องออกเป็นธรรมชาติ ไม่กำจนแน่นจนเกินไปนะคะ เอาแค่3 นิ้วนะคะ3 นิ้วกำแค่นี้พอ แล้วก็จับธรรมดาธรรมดานะคะ ไม่กำอย่างนี้เกินไปนะ เพราะว่าถ้าเกิดกำเกินไปเนี่ยจะทำให้เราเมื่อยมือหรือเกร็งเกินไปนะคะ ก็เอาแค่นี้แค่นี้เบาๆเบาๆเบาๆจิ๊บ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 โอเคนะคะ แล้วก็การแกว่งแขนก็ทำให้มันเป็นธรรมชาติ ลองฝึกแกว่งแขนนะคะ เพราะว่าการแกว่งแขนเนี่ยมันสัมพันธ์กับรอบขามากๆเลยนะคะ เพราะว่ารอบขาเราเป็นยังไงเนี่ยแขนเราก็จะเป็นไปตามนั้น ถ้ายิ่งรอบขาเราเร็วแขนเราก็จะเร็วไปตามรอบขานะคะ ถ้ารอบขาเราช้านะคะ เราก็จะวิ่งไปตามช้าเหมือนกันอย่างนี้นะคะ ฝึกแบบนี้ step ที่2นะคะ เป็นรอบแขน รอบแขนและรอบขา เอาให้มันอยู่ในระหว่างเดียวกัน ถ้าเกิดเร็วนะคะ ลองดูภาพ เห็นไหมคะ มันก็จะเร็วไปพร้อมกัน มันคงไม่มีเร็วและข้างล่างช้า อันนี้ไม่มีแน่นอนนะคะก็เป็นเร็ว เราไม่อ้าขา ไม่อ้าแขนออกแบบนี้นะคะ นะ ไม่แทงข้างหลังอย่างนี้นะคะเอาธรรมดาธรรมดา ตรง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 อย่างนี้นะคะ ฝึกไป อย่างนี้รอบฝึก Step ที่ 3 นะคะ คราวนี้เรามาเริ่มออกวิ่งแล้วนะคะ แต่การเริ่มออกวิ่งของเราเนี่ยเมื่อกี้ออยสอนรอบขากับแขนไปแล้วใช่ไหมคะ คราวนี้เป็นเรื่องของการเป็นเรื่องของแรงโน้มถ่วงนะคะ แรงโน้มถ่วงก็เอนตัวไปข้างหน้านะคะ การโน้มตัวไปข้างหน้าทำให้แรงโน้มถ่วงเหมือนผลัก เหมือนคนผลักเราล้มอะค่ะ ผลักเราล้มไปข้างหน้า เสร็จแล้วอะลองวิ่งดูนะคะ แล้วลองเอนตัวไปข้างหน้าหน่อยหนึ่งมันจะตามไปนะคะเอนตัวไปข้างหน้า เอนตัวไปข้างหน้า ไม่ใช่เอนแบบอย่างนี้นะ ไม่ก้มนะคะ เอนตัวไปข้างหน้า แล้วขาเราเนี่ยมันจะไปตามนะคะ มันจะไปตาม ลองเอนตัวไปข้างหน้านิดนึงนะ นิดนึงมันก็จะไปตาม รักษารอบขา ถี่ๆเอาไว้นะคะ รอบขา แบบนี้เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ายิ่งเราโน้มตัวไปข้างหน้า เอียงมากไปเท่าไหร่นะคะ ขาเรามันจะไปตามขาเรามันจะไปตามรอบขากับเรานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีใครอยากที่จะให้ เราล้มตัวลงไปแล้วโดยที่ขาเราไม่ตาม มันเป็นปกติตามสัญชาตญาณของมนุษย์นะคะ อันนี้ลองทำดู เราฝึกรอบขาสูงๆไปแล้วนะคะ หรือ Cardence สูงๆไปแล้ว ออยก็จะมาสรุปให้ฟังว่า ถ้าเราอยากรู้ว่าเรารอบขาอยู่ระยะที่เท่าไหร่ หรือ Cardence หรือระยะที่เท่าไหร่เนี่ยนะคะ ให้เข้าไปดูในแอปพลิเคชันของนาฬิกาของตัวเองนะคะ ให้ดูว่าเป็นระยะ 180 หรือเปล่านะคะ การก้าวต่อนาทีนะคะ 180 ขึ้นไปโซนสีม่วงถือว่าใช้ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรารักษาเนี่ยรอบขาตรงนี้เอาไว้ ก็จะสามารถทำให้วิ่งเร็วมากขึ้น ก็จะได้รอบขาเท่านี้ หรืออาจจะมากขึ้นด้วยซ้ำและที่สำคัญนะคะ การวิ่งรอบขาแบบนี้เนี่ยจะทำให้เราไม่เหนื่อยง่าย แล้วก็ทำให้เราวิ่งระยะยาวได้ดีขึ้นด้วย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม แล้วก็กดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาถามออยได้เลยนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย